ปู่พามาญาติสายบุญมาโลกุตรธรรมนะครับทุกๆทิศทุกสายมาที่ปายครับมาพระธาตุจอมแจ้งฝ่ามือที่กำลังพาญาติโยมทำพิธีกรรมอยู่นี้ที่ได้สวดมนต์ไปครับเป็นฝ่ามือของ ครูบาชัยวงศาเป็นนักบุญแห่งล้านนานะครับมือเนี้ยท่านได้ในตำนานเขาบอกว่าท่านอธิษฐานจิตแล้วฝ่ามือเนี้ยทับกับหินศิลาจนเป็นฝ่ามือท่านมีอยู่วันหนึ่งครับญาติธรรมครับมีเณรบอกว่าหลวงปู่ผมขอดูอภิญญาที่หลวงปู่ปฏิบัติธรรมได้ไหม เลยก็เกิดหลวงปู่ก็เอามือเนี่ยทาบศิลาแลง3อันครับศิลาแลงอันหนึ่งมาอยู่ที่นี่แล้วมันเป็นเหตุหนึ่งที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เองบอกว่าถ้ากลับเมืองสยามแล้วจากที่ปฏิบัติธรรมครบได้อายุไข วันหนึ่งให้ตามหา3อย่าง ปู่เอ๊ะ3อย่างคืออะไร3อย่างนี้ที่ปู่พูดเสมอว่าเหมือนกับปู่อุตริตัวเองมาตลอดเวลาปู่นึกว่าเป็นเรื่องโกหกเรื่องตำนานเขาบอกเท้าข้างหนึ่งให้ไปจะเป็นเท้าของพญานาคหลวงปู่ก็ไปเจอที่ถ้ำดินเพียงเป็นของปู่องค์อินเป็นเท้าของทรัพย์เท้าข้างหนึ่งเป็นเท้าของนักบุญ แห่งปฏิบัติธรรมปู่ก็ไปเจอข้างหนึ่งของครูบาพรหมมาอยู่ที่พระบาทตากผ้าสุดท้ายปู่ตามหาฝ่ามือสองข้างในการขอพรพนมมือปู่ก็เที่ยวมาปลายหลายสิบปีหลายครั้งที่ไม่เจอเมื่อมาเจอปีที่แล้วเองฮะมาเจอปีแล้วพร้อมกับสายบุญที่มีบุญบารมีสร้างพระปู่มาเจอฝ่ามือเนี่ยของปู่ชัยวงศาเมื่อปู่เอามือทาบปู่ขอพรสิ่งใดจะประสบความสำเร็จ สิ่งนี้ที่ปู่พาญาติโยมมาขอก็จะพามาแปะทองแล้วเอามือทาบแล้วขอความสำเร็จ ในสัมมาชีพหรือการโชคลาภวาสนาเวลาเราขอพรนะที่ประสบความสำเร็จคือมือเราเนี่ยวันนี้เรามีโอกาสได้มาขอพรสิ่งหนึ่งเหนือธรรมชาติตำนานกล่าวไว้เราไม่งมปู่จะสอนเสมอว่าไม่งมงายแต่วันนี้ปู่พาสายบุญที่มีโอกาส7 ปีมาเสริมอะไรมาเสริมบุญและการมาเปิดทรัพย์เลยก็มีสายบุญปู่ต่างคนต่างขับรถมาตั้งแต่ตอนเช้ามาวันนี้มากราบพระธาตุจอมแจ้งพระธาตุจอมแจ้งก็เป็นพระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดในปายนะครับก่อนที่เราจะเข้าปายเนี่ยเราจะเจอพระธาตุนี้ก่อนแต่ไม่มีใครรู้ วิหารเก่าข้างหลังนี้เป็นพระข้างหลังนี้เป็นหลวงพ่อสายน้ำผึ้งอยู่ข้างในองค์ท่านจะองค์เล็กๆคล้ายๆกับหลวงพ่อโสธรแต่เป็นพระเก่ามาก สถานที่นี้อยู่มาหลายร้อยปี วันนี้ปู่ได้พา ลูกหลานทั้งหลายมาขอพรฝ่ามือของครูบาอาจารย์มือเนี่ยฮะที่ปู่ตามหาปู่ถึงบอกว่าปู่ภาวนาจิตใครอะไรใครมันถึงประสบความสำเร็จในการทำมาถือว่าวันนี้เรามีอะไรมาเสริมดวงเสริมวาสนาใครติดขัดอะไรวันนี้ขอให้ขอนะฮะขอให้ขอเราไปไหนแล้วทำไมเขาบอกว่าปฏิบัติธรรมห้ามขอแต่วันนี้ก่อนปฏิบัติธรรมเราต้องมีความสุขก่อนเราไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินและชีวิตเราดีขึ้นเราปฏิบัติธรรมดีขึ้นถ้าเกิดวันนี้เรายังเป็นหนี้เป็นสินและลูกหลานเราไม่เชื่อฟังและการเงินการทองมันไม่คล่องมือปฏิบัติธรรมยังไงมันใจก็ไม่สุขหรอกครับ จริงอยู่ว่าพุทธเจ้าสอนให้เรานะปล่อยวางแต่วันนี้ปล่อยวางได้แต่สิ่งแวดล้อมเราโลกธาตุเรายังเช่าบ้านอยู่เรายังทำยังจ่ายค่าไฟค่าน้ำจ่ายค่ารถอยู่มันจะปล่อยไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้สมัยก่อนไม่ต้องมีอะไรมากปล่อยวางได้ แม้กระทั่งลูกเราก็ต้องเรียนหนังสือ ลูกเราก็ต้องทำมาหากินถ้าวันนี้เราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ใหญ่เห็นลูกหลานลำบากจะทนได้ไหม ก็ทนไม่ได้ หลักธรรมพระทุกคนสอนให้เราปล่อยวางแต่เราวันนี้เราปล่อยวางไม่ได้เราเป็นผู้หนึ่งที่สร้างบุญมาทำยังไงเราจะเปิดดวงแต่บางที่บางทางที่เราไปเจอครูบาอาจารย์บางทีเราอาจจะเป็นลูกกรรมเขานะครับ บางคนไปเจอครูบาอาจารย์แล้วกลับไปร่ำรวยอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมา แต่วันนี้ปู่เชื่อว่าลูกหลานของปู่มากันประมาณ30กว่าชีวิต40กว่าชีวิตวันนี้เดินทางมาด้วยการอะไรขับรถมาเติมน้ำมันรถ อย่างเมื่อวานนี้บางคนก็มีโชคลาภบางคนก็ เสียวๆบางคนก็ว้า มันมีโอกาสทุกๆคนแต่วันนี้ปู่ว่ามีโอกาสให้ขอเรื่องเงินเรื่องงานนี่คือฝ่ามือของครูบาชัยวัฒน์องศาหลวงปู่กำลังพาลูกหลานแปะทองแล้วก็เอามือทาบขอพรปู่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ณที่นี้ให้กลับไปครอบครัวของลูกหลานปู่มีความสุขและความเจริญคนอยู่ทางบ้านก็ขอให้ประสบความสำเร็จในธรรมาสมาชีพจะจับงานตัวใดสมาชีพตัวใดก็ขอให้ได้เงินหมื่นทุกๆวันคนเราไม่ต้องหวังรางวัลที่หนึ่งนะครับขอให้อยู่ดีมีสุขประสบความสำเร็จแล้ววันนี้คุณเลิกทีแล้วครับบอกว่าไม่มีเวลาวันนี้ปู่มีเวลาให้คุณแล้วหลวงปู่ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ปู่จะมีเวลาหรือเปล่าปู่พาลูกหลานมาเบิกบุญนะครับวันนี้คุณกลับไปคุณต้องไปทำงานของคุณเพื่อคุณเก็บตังค์ไว้วันหนึ่งคุณแก่แล้วคุณไม่มีแรงจะมานะครับตอนคุณมีเงินพันล้านคุณก็ไม่ได้มาตรงนี้ มันเป็นเฉพาะคนที่เคยผูกพันกับสถานที่ คำว่าพระธาตุจอมแจ้งแปลว่าธาตุแห่งแสงสว่าง แสงสว่างการเงินการงานและชีวิตคุณในปีนี้นี่คือพระธาตุจอมแจ้งเหมือนจอมปลวกขึ้นมานะครับพระธาตุตรงนี้ เขาว่าเป็นอะไรเป็น ตะหมุ ของพระพุทธเจ้าเขากล่าวไว้ต่อไปนี้ชีวิตของเราก็เกิดชนะตะหมุก็ดีได้ว่าพระคุณเจ้าท่านให้มีโอกาสได้มากราบไหว้เก่าๆของท่านท่านพยายามให้ทุกคนมาถ้ามีโอกาสนะครับญาติธรรมครับอยู่ทางบ้าน ถ้ามีโอกาสวันนี้มาทางปายให้แวะมากราบพระคุณท่านมาเจอหลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านจะดูแลแล้วหลวงพ่อท่านก็จะมาถามครับว่าที่นี่คืออะไรนะครับมีโอกาสมาหาท่านแล้วพาสายบุญมาช่วยท่านสร้างครับสร้างอะไรสร้างพระธาตุตอนนี้กำลังเอาทองแปะเพื่อให้ลูกหลานกราบไหว้ไปพิธีงานบุญก็จะมีที่นี่ถ้าคนทางบ้านมีโอกาสวันนี้ครับสายบุญหลวงปู่ขี้เถ้าขอโมทนาบุญกับญาติธรรมทั้งหลายที่เดินทางมาแสวงบุญกราบไหว้สักการะอย่าลืมนะครับวันนี้กลับบ้านไปขอมีความสุขความเจริญเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกด้วยบุญบารมีและวาสนาวันนี้สิ่งอะไรที่หลวงพ่อท่านอนุญาตให้ฟังท่านอนุญาตให้ไปวันนี้เราเก็บความรู้สึกดีๆแล้วก็นึกคิดเพราะว่าวันนี้สิ่งดีๆจะเกิดตัวเราขอให้กลับไปประสบความสำเร็จความเจริญคนทั้งบ้านขอให้ร่ำรวยนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการด้วยบารมีแห่งพระธาตุจอมแจ้งขอแสงสว่างนั้นจงบังเกิดกับทุกๆคนณการบัดนี้ด้วยเทอญ
สำเร็จ
ยะสำเร็จยะสำเร็จยะสำเร็จยะไม่ตก